สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะแก้อาการปวดหลังง่ายๆนะคะสำหรับสาวที่ เป็นออฟฟิศซินโดรมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สมาธิค่ะ เปิดปลายเท้าออก ห่างจากกันเล็กน้อยนะคะ เอามือจับปลายเท้าค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกโยคะนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกก็จะตึงเข่าก็จะลอยสูงไม่ต้องตกใจนะคะ เราใช้มือจับฝ่าเท้า ขยับเข่าขึ้นลงขึ้นลง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับ คนที่มีอาการของเข่าที่ลอยสูงมากไป ทำแบบนี้ประจำ แล้วเข่าที่ลอยสูง สะโพกที่ล็อกก็จะค่อยๆคลายออกจากล็อกเองนะคะ เมื่อเราขยับวอร์มที่จอยเรียบร้อยแล้ว เราจะพับตัวลงนะคะ เดี๋ยวจอยจะหันด้านข้างให้ดูชัดๆนะคะ เปิดปลายเท้าออกเหมือนเปิดหนังสือนะคะ ใครที่ตึงมากๆใช้มือกดที่หัวเข่า หรือจะใช้มือจับที่ปลายเท้าแล้วค่อยๆงอข้อศอกเพื่อพับตัวลงมา ใครไหวค่อยๆเดินมือไป เดินมือไปแล้วพับตัวลง ใครไหวเหยียดแขนไป เหยียดแขนไป ค่อยๆเดินศอกไปจนสามารถพับตัวได้ ปลายเท้ายังคงเปิดออกนะคะ เพื่อเปิดหัวเข่าเปิดหน้าขาเปิด กล้ามเนื้อมัดในนะคะ ใครที่พับตัวได้ พับตัวค้างไว้ ใครที่ยืดเหยียดดีอาจจะสไลด์มือ เพื่อให้วางอกสู่ปลายเท้า วางคางลงสู่พื้น แต่ถ้าใครที่ขาตึงมากๆ เราจะใช้มือกดเข่าก็พอนะคะ หรือจะจับแค่ที่ปลายเท้าแล้วงอศอกลงค้างไว้ 5 ลมหายใจก็ได้ค่ะ เลือกออปชันของตัวเองเท่าที่ไหวนะคะ เข่าลอยสูงใช้มือกด แต่ถ้ามือ เข่าไม่ลอยมากแล้วก็ใช้มือกดลงที่พื้นได้ค่ะ 3 4 และ 5 แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เรายืดในส่วนกล้ามเนื้อขาด้านในแล้ว เดี๋ยวเราจะ ยืดที่กล้ามเนื้อกรุ๊ปมีเดียนะคะ เราจะเริ่มจากท่าพีเจียนนะคะ เราจะทำ double pigeon นะคะ เท้าซ้ายนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ ส้นเท้าซ้ายจะไกลจากก้นประมาณ 2 ฝ่ามือนะคะ ให้ส้นเท้าซ้ายไกลจากก้น2ฝ่ามือนะคะ ใช้เท้าขวาเกยที่หัวเข่า เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูจะได้ชัดๆนะคะ ทีนี้เราใช้มือกด เข่ากับข้อเท้าให้ใกล้กันมากที่สุดนะคะ พยายามกระดกนิ้วเท้าทั้ง10เข้าหากันไว้นะคะ เราจะรู้สึกตึง กรุ๊ปมีเดียนะคะ ใช้มือกดค้างไว้ option ที่1 option ที่2 เราจะวางศอกที่ หน้าขานะคะ ท่านี้จะช่วย กล้ามเนื้อสลักเพชรนะคะ ใครที่ไหวให้วางศอกลงไปที่พื้น ค่อยๆ drop อกลงไป สู่หน้าแข้งค่ะ 5 ลมหายใจค่ะ 2 3 4 5 จากนั้นค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เท้าขวาอยู่ด้านล่าง ส้นเท้าไกลจากก้นประมาณ2ฝ่ามือ แล้วใช้เท้าซ้ายมาเกยที่หัวเข่า ใช้มือซ้ายกดที่หัวเข่านะคะ ให้ หน้าแข้งซ้อนหน้าแข้ง ข้างใน ขาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ กระดกนิ้วเท้าเข้ามาหากันไว้ค่ะ ตอนนี้ใช้มือกดลงมา option ที่1ตึงแค่นี้ก็ทำแค่นี้ค่ะ option ที่2เราจะวางศอกลงที่หน้าขาค่ะ พยายามยืดอกไปด้านหน้า ใครไหวก็วางศอกลงมาที่พื้น กดก้นลงนะคะ ยืดอกลงสู่ปลายเท้า รู้สึกตึงบริเวณก้นด้านข้าง ตรงสลักเพชร ค้างไว้5ลมหายใจค่ะ 2 3 4 5 จากนั้นค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ เหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่อยๆขยับกระดูกรองด้านขวาซ้ายให้ติด พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ พับเท้าขวา มาที่ขาด้านในขาซ้ายนะคะ เอาให้สูงที่สุดเท่าที่สูงได้นะคะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงไปค่ะ คนที่พับแล้วมือไม่ถึงเท้า ใช้เชือก หรือใช้ผ้าพันคอ มาคล้องฝ่าเท้าแล้วก็ดึงก็ได้นะคะ เพื่อเวลาพับตัวจะได้ถนัดมากขึ้นนะคะ หัวไหล่จะเสมอกันมากขึ้นนะคะ เราจะสามารถยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงได้มากขึ้น พับตัวนะคะ 5 ลมหายใจ มือไม่ถึงเท้าใช้เชือกนะคะ พับตัวลง 2 กดข้างลงไป 3 4 5 เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาขวาค่ะ พับขาซ้ายค่ะ เอาเท้ายันขึ้นมาสูงๆนะคะ กระดกเท้าขวาไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไป มือจับเท้าถึงจับเท้า มือจับเท้าไม่ถึงใช้เชือกช่วยค่ะ พยายามเหยียดขาตรงๆค้างไว้ 5 ลมหายใจ 1 2 3 4 5 จากนั้นค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ ค่อยๆเหยียดขาไปด้านหน้า ขยับกระดูกรองนั่งขาซ้ายค่ะ ต่อไปเราจะมาทวิตบิดขาค่ะ มองเอาขาขวาวางค่อมขาซ้ายค่ะ จากนั้นเอา ศอกซ้ายขัดเข่าขวาค่ะ มืออีกข้างหนึ่งกด ค้ำด้านหลังไว้ให้ใกล้สะโพกไว้นะคะ คนที่ไม่สามารถที่จะเอาขาค่อมกันได้ วางเท้าขนานค่ะ ข้างๆเข่าก็ได้ค่ะ ไม่สามารถนำศอกขัดเข่าได้ใช้มือจับเข่าแล้วบิดไหล่ได้ค่ะ แทนได้นะคะ คนที่กล้ามเนื้อข้างสะโพกตึงมากๆ เราจะไม่ถนัดเวลาที่เราจะเอาเท้ามาวางค่อมขา หรือใช้ศอกขัดเข่านะคะ สามารถใช้มือจับแทนได้นะคะ เรื่องออปชันที่ถนัดของตัวเองนะคะ 5 ลมหายใจ 1 เฟกเท้าซ้ายไว้นะคะ 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆคลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาขวา ขาซ้ายค่อมขาขวาค่ะ ใช้มือจับเข่าหรือใช้ศอกขาขวาขัดเข่าซ้าย ส้นมือซ้ายเดินเข้ามาใกล้ชิดติดสะโพกไว้นะคะ บิดทวิตตัว 5 ลมหายใจ ถ้าใครไหวเอามือจับสะโพกไว้ได้นะคะ แล้วบิดทวิตตัว มองข้ามไหล่ ขวาไปนะคะ จากนั้นค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ เหยียดขาตรงออกไปด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำพับตัวลงปัจจิโมตานาสนะนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออก พับตัวลงค่ะ มือถึงเท้า จับเท้าค่ะ ค่อยๆเดินก้นไปด้านหลังนะคะ พับตัวลง ยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริง 5 ลมหายใจ 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ เอานี้ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ